ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ ยังบ่จบบ่สิ้นครับ ในส่วนของการแซะบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดป้าหนิงดีเคนะครับ สาระแนเรื่องชาวบ้านนะครับพี่น้อง เพิ่นกะโพสต์ในส่วนของคลิปบอสบิ๊กที่ร้องเพลงหน้าเวทีนะครับ ป้าหนิงก็นะครับ ลาวก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยเสียงแบบซี้ติ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ลาวก็พาดหัวแบบซี้นะครับ แฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาเด้อนักร้องเบอร์ 1 เบอร์ต้นๆ เมืองนครขอนแก่น ทั้งหล่อทั้งเสียงดี รวยครบจบ ป๊าด พี่น้อง ป้าหนิงเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง คอมเมนต์เนี่ย ใต้คลิปป้าหนิงเนี่ย เข้ามาแซะบอสบิ๊กเต็มเลยพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าร้องเพลงเสียงแบบซี้ก็อยากร้องนะครับ บางคนก็บอกว่า พูดแบบไม่อคติค่ะ เอาตรงๆ ร้องเพลงไม่เพราะเลย ขนาดฝึกร้องหัดร้องแล้วยังไม่เพราะ พะนะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าร้องเพลงบ่เป็น ดังเพราะแพรวพราว ป๊าด พี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าปานหมาหอนเนาะยายนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ ที่จริงมี FC คอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้อง ในส่วนของการแซะบอสบิ๊กนะครับ ว่าร้องเพลงแบบซี้ก็อยากร้องประมาณนี้ครับ แต่ไปสะดุดข้อความหนึ่งบอกว่า ร้องเพลงบ่เป็น ดังเพราะแพรวพราว พะนะพี่น้องนะครับ แบบซี้ก็พูดถึงบอสบิ๊กนะครับ ก็ว่าลาวเกินไปครับพี่น้องนะครับ ดังเพราะไผ FC เนี่ยหลายคนหลายท่านก็สิรู้อยู่พี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเนี่ย ทุกมื้อเนี่ยลาวดังเพราะลาวเองครับพี่น้อง แล้วก็บริหารจัดการดีนะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิกก็ได้รับรางวัลดาวเมขลาพร้อมพี่น้องนะครับ สิว่าดังเพราะอดีตแฟนเก่าเนี่ยมันก็บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงโควิดบอสบิ๊กเนี่ยก็พาเฮ็ดกลุ่มปิดนะครับ พาสร้างจนว่ากลุ่มปิดเนี่ยทะลุล้านหลายๆ EP ครับพี่น้องนะครับ ช่วงโควิด ณ วงเก่า ณ ตอนนั้นที่ยังบ่เลิกกันเนี่ย บอสบิ๊กก็พาเฮ็ดพาสร้าง ได้เป็นร้อยๆ ล้านครับพี่น้องนะครับ ส่วน FC ท่านนี้ก็หาว่าบอสบิ๊กเนี่ยดัง ร้องเพลงบ่เป็น ดังเพราะแพรวพราวซั่นพี่น้องนะครับ เอ้า นั่นล่ะครับ เห็นแล้วก็เลยงงนะครับว่า FC ฝั่งนั้นคือว่าแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ พูดถึงปัจจุบันนี้ค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็รู้ๆ กันอยู่ว่าอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆ นะครับ ของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีหลายคนหลายท่านก็เห็นแบบซี้นะครับ แต่ว่า FC ฝั่งนั้นเนี่ยก็เข้ามาแซะบอสบิ๊กแบบนี้นะครับ ในส่วนของเพจป้าหนิงนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ในส่วนของเพจป้าหนิงนะครับ ที่ออกมาแซะบอสบิ๊กอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนหลายท่าน FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็บอกว่าให้ฟ้องนะครับ แล้วก็แม่นิกกี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เพิ่นก็บอกว่า คนนี้เนี่ยควรฟ้องนะ ให้เป็นตัวอย่าง ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ต้องรอเบิ่งครับพี่น้องว่าบอสบิ๊กเนี่ยจะฟ้องหรือไม่ หรือว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ หรือว่าบอสบิ๊กจะไม่ให้ค่าหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เพจทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC นะครับ ของผู้ใหญ่บ้านก็บอกแล้วว่า ก็เคยฟาดกับป้าหนิงคือกันนะครับ บอกว่า โอ้ย เจ้าอย่าหาเฮ็ดหลายายนะครับ บางคนก็บอกว่าเจ้าบ่ตื่นตินะครับ อีกคนหนึ่งตายังบ่สว่างเนาะ เขารวยปานนี้ เขาสร้างเงินให้เป็นร้อยล้าน เจ้าก็ยังมาแซะเขาอยู่ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ